ครับฝึกใหม่ๆก็ต้องมาวิ่งขึ้นทางนี้แหล้วครับ นี่ครับ เขากบนะครับ ฝึกใหม่ๆมันเป็นทางลงรถนะครับ เราก็วิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ครับ น่าจะโหดที่สุดแล้วนะ ในการขึ้นเขากบนะครับ ใหม่ๆนี่โหแย่ แต่ว่าตรงนี้ก็ยังแย่อยู่ครับ ลองดูนะเดี๋ยววิ่งนิดนึง กลัวหมาด้วย เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น มาแล้วมาแล้ว ต้องเดินแล้ว หนูเอ้ยอย่ากัดกันนะครับ นี่ครับ ทางขึ้นนะครับ เดินมาแล้วมามา นี่ครับ ขึ้นได้ถึงหรือเปล่าถึงแล้ว นี่นะครับ เดินทาง ขึ้นก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ